ใบกล้วยแบบนี้นะพี่นะแล้วเราก็ สวัสดีนะครับผมนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้นะครับผมนะผมมาอยู่ในป่านะครับพี่นะ ตอนนี้นะครับข่าวเสี่ยแป้งกำลังแรงๆเลยนะครับพี่นะเรามานะครับผมนะมาหาน้ำหาที่พักนะครับผมนะ เหมือนกับเสี่ยแป้งที่อยู่ในป่านะพี่นะการหาน้ำหาที่พักนะครับผมนะง่ายนิดเดียวพี่ ยิ่งนะครับผมนะยิ่งน้ำนะพี่นะคนเราขาดไม่ได้เลยนะพี่นะน้ำคือแบบมันต้องมีนะครับผมนะการดำรงชีวิตในป่าพี่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้พี่น้ำคือสำคัญที่สุดนะครับพี่วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับพี่นะจะมาสาธิตวิธีการเอาน้ำออกจากต้นกล้วยนะครับพี่นะพี่ดูนะครับผมนะน้ำจากต้นกล้วยนะครับเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มากนะครับพี่นะ พี่ดูนะครับผมนะ ใบกล้วยพี่อย่าทิ้งพี่ไอ้นี่ทำรองทำที่พักได้นะครับพี่นะเราเก็บไว้ก่อนนะพี่นะสำหรับใบกล้วยนะเราก็ตัดเลยพี่ ตัดออกให้หมดเลยพี่ตัดใบออกให้หมดนะครับผมนะแต่อย่าทิ้งนะครับใบนะมีประโยชน์มากพี่ใบของมันนะครับผมนะผมบอกให้ครับผม มีประโยชน์จริงๆพี่ นี่พี่เห็นไหมพี่ต้นกล้วยพี่ ผมก็จะตัดให้เกือบถึงโคนเลยนะพี่นะเห็นไหมพี่ เราจะได้ต้นกล้วยมาแบบนี้แล้วใช่ไหมพี่นะ แล้วก็เราจะมา ตัด แบ่งหัวออกสักนิดนึงนะครับพี่นะ เพื่อที่ว่าแบบเราตัดปุ๊บน้ำมันจะได้ลงนี่พี่ขนาดพี่ดูนะ นี่พี่ขนาดผมยังไม่ทันได้ฉีกออกมานะพี่นะน้ำมันยังหยดลงแบบนี้แล้วพี่ แล้วทำไมนะครับผมนะเสี่ยแป้งเขาจะดำรงชีวิตอยู่ในป่าไม่ได้นะครับผมนะเพราะต้นกล้วยนะพี่นะที่ไหนก็มีนะพี่นะเพราะประเทศไทยนะพี่นะเป็นป่าดิบชื้นนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับพี่นะผมก็จะปอกต้นกล้วยออกมาเป็นแบบนี้นะพี่นะพี่ดูนะครับนะ แล้วก็แกะเปลือกข้างในออกนิดนึงนะครับพี่ พี่ดูนะครับ แบบนี้เลยพี่เราสามารถแบบอยู่รอดได้เลยพี่ต่อให้พี่อยู่เป็นเดือนพี่ก็อยู่รอดได้นะครับพี่นะแค่พี่ทำวิธีตามผมนะครับนะ แล้วก็ผ่าพี่ ผ่ากลางนิดนึงนะพี่นะพี่ดูนะครับผมนะ แล้วก็ผ่าพี่ วิธีนี้นะครับผมนะผมบอกให้พี่ ไม่มีใครสอนนะพี่นะไม่มีใครเคยออกมาบอกนะพี่ นี่พี่เห็นนี่ไหมขาวๆข้างในพี่เอาทิ้งเลยพี่ พี่เดี๋ยว พี่ดูนะครับผมนะการทำนะครับผมนะทำน้ำนะพี่นะมันต้องเป็นแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ทีนี้ผมจะตัดนะพี่นะ ต้องตัดให้ปากมันเฉียงด้วยนะพี่นะน้ำมันจะออกมาเลยนะครับพี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคพี่ดูนะครับนะ ผมบอกแล้วพี่ ผมบอกแล้วพี่ ผมบอกแล้วนะพี่นะ นี่นะครับผมนะคือการหาน้ำนะพี่นะในแบบฉบับของเสือฟีล์มนะครับพี่ถ้าผมตัดอีกพี่น้ำมันก็จะไหลออกมาอีกนะครับพี่นะพี่ดูนะถ้าผมยิ่งตัดปากแบบบานนะน้ำมันก็ยิ่งไหลเยอะออกมาอีกนะพี่นะยิ่งตัดเฉียงนะ คราวนี้ผมจะตัดเฉียงเยอะๆเลยนะครับพี่นะเพื่อจะได้รับน้ำออกมาไหลนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับพี่ น้ำต้องออกมาเยอะแล้วนะครับพี่ตอนนี้ ผมบอกให้พี่สดชื่นมากพี่นี่แหละครับเป็นวิธีหาน้ำนะพี่นะ ใครนะครับผมนะยังไม่เคยทำนะพี่นะลองทำไปดูนะครับพี่นะ ทำให้มันเป็นร่องแบบนี้พี่ถ้าตัดออกมาอีกน้ำมันก็ออกมาอีกนะครับพี่นะส่วนนะพี่นะการทำที่พักนะครับผมนะนี่เราได้ใช้ชีวิตแล้วพี่น้ำเราก็ได้แล้วพี่ แล้วก็ที่พักนะพี่นะ ใบกล้วยพี่ดูใบกล้วยนะไปพี่เรามาทำที่พักกัน อันดับแรกนะครับพี่นะเราต้องหาป่าที่แบบมันเตียนๆนะพี่นะเพื่อไอ้งูพี่สัตว์มีพิษงูตะขาบแมงป่องนะครับพี่นะ กลางคืนนะพี่นะเรานะครับผมนะเป็นโจรแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็เราไม่สามารถก่อกองไฟได้ด้วยพี่คิดดูพี่ยิ่งอันตรายพี่แต่ผมจะทำให้พี่ไม่อันตรายนะครับพี่นะเข้ามาพี่แค่มีใบกล้วย3 ใบพี่ พี่ดูนะครับพี่ เรามาถึงนะครับพี่เรามาปูแบบนี้เลยพี่ ปูแบบนี้เลยนะครับพี่นะ ปูแบบนี้เลยนะครับพี่นะแล้วก็นะครับพี่แล้วก็ใบกล้วยอันเล็กนะครับพี่นะเราเอานะครับผมนะ มาเพื่อนะครับผมนะอำพรางตัวพี่การที่แบบเราแบบไอ้นอนนะนอนในป่าพี่หรือว่าแบบกำลังมีคนไล่ล่าเราอยู่พี่เราต้องอำพรางตัวพี่ให้แบบเป็นแบบ เหมือนกับผมต้องอำพรางตัวไปแบบนี้เลยนะครับพี่ดูนะครับนะจะไม่มีใครมองเห็นผมเลยนะครับพี่นะผมบอกไว้ให้พี่ ผมอำพรางตัวหมดเลยนะพี่นะไม่ต้องกลัวพี่ นี่พี่ นี่ผมแค่สาธิตให้พี่ดูนะครับพี่นะ ใครนะครับผมนะจะทำไปทำจริงๆก็ได้นะพี่นะ พี่นี่คือวิธีการอำพรางตัวนะพี่นะ พรางตัวของผมนะพี่นะผมบอกให้รับรองว่าเนียนแน่นอนพี่ เพราะชุดผมเป็นชุดสีดำอยู่แล้วนะครับพี่นะผมจะหุ้มเฉพาะชุดส่วนนี้นะพี่นะพี่ดูนะครับนะ นี่นะครับพี่นะเป็นวิธีการพรางตัวพี่เวลาการนอนกลางคืนของเรานะครับผมนะเวลานะครับผมนะ เราหนีอะไรอยู่ก็ตามนะพี่นะเราได้ใบกล้วยแบบนี้นะพี่นะแล้วเราก็นอนแบบนี้ได้เลยนะพี่ พี่จะไม่มีใครมองเห็นเราแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ผมบอกแล้วนะครับพี่นะ นี่นะครับผมนะ คือวิธีการสาธิตนะครับพี่นะ การนะครับผมนะ เอาน้ำออกจากต้นกล้วยนะครับพี่นะ แล้วก็การทำที่พักการหลบนะครับพี่นะ การอำพรางตัวนะครับผมนะ ไม่ให้ใครเห็นเรานะครับผมนะ พี่ดูนะครับผมนะทำแบบนี้นะครับ จะไม่มีใครเห็นเราเลยนะครับพี่นะไปกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมนะ ใครนะครับผมนะ อยากให้ผมไปดำรงชีวิต และก็เอาตัวรอดแบบไหนนะ พี่คอมเมนต์มาได้เลยครับผมไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ